ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะสายด่วนจากแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องว่าเลขนี่เขามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะงวดนี้เลยอยากฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะสิเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าสิเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะสายด่วนจากแม่น้ำเดือนเนาะค่ะ มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่น้ำเดือนนี่มีแนวทางตัวใดให้ฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะของแนวทางของแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้มาฝากตอนพี่น้อง FC เป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ส่งมาเป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่16แล้วเนาะค่ะยังมีเวลาอีกนิดนึงเนาะค่ะ แอดก็จะลงแบบด่วนๆให้พี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง แต่เช้าเลยเนาะค่ะคุณแม่ได้ส่งมาให้แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดก็จะลงด่วนๆฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง16กยเนาะค่ะ65สายด่วน แม่น้ำเดือน สายวิ่งสายจวดนี่อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะของแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าคุณแม่น้ำเดือนมีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC สำหรับสายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งเนาะค่ะ บนวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะวิ่ง สายวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของคุณแม่น้ำเดือนก็ได้แบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะวิ่งเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวิ่งบนเด้อค่ะพี่น้อง จับคู่เนาะค่ะคุณแม่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะ จะมี3ตัวอยู่1หางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ3ตัวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเป็นคู่ก่อนนะคะแล้วแอดจะทำเป็น3ตัวให้พี่น้องอีกเนาะค่ะ เน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เน้นๆเลยค่ะ สูตรเนาะค่ะเลขสูตรละแม่น้ำเดือนนี่ได้คัดมาเน้นๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ คัดมาเน้นๆให้พี่น้อง FC ได้ มีโชคมีชัยกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแม่น้ำเดือนนี่ก็เข้ามาหลายงวดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เลยอยากแบ่งปันพี่น้อง FC ว่า ให้มีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง บางงวด ก็หลุดเนาะค่ะบางงวดก็เข้าจังสิก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะคุณแม่ก็อยากแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอให้พี่น้อง FC เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆใช้สติดีๆเนาะค่ะก่อนจะลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นสายด่วนของแม่น้ำเดือนเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะต่อไปก็เป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะ ล่าง ค่ะมือนี้เนาะค่ะก็เป็นมือที่พี่น้องรอคอยกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สิเด็ดขนาดนั้นเลยคอยลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดหน้าเนาะค่ะแอดจะโทรสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้ยินเสียงจากแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ คุณแม่เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคุณแม่ก็ได้ส่งแนวทางมาให้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จะให้คุณพี่น้อง FC ได้ รอคอยกันเนาะค่ะ จับคู่ร่างเนาะค่ะพี่น้อง เด็ดบ่เด็ดกะหน่อยๆเนาะค่ะสำหรับงบหน่อยเนาะค่ะก็ดูด่วนเด้อค่ะพี่น้องแนวทางของแม่นำหนึ่งเนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณของคุณแม่เนาะค่ะได้คัดเน้นมาให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะคัดเน้นมาให้แล้วว่าสิเด็ดขนาดไหนนั่น ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะของแม่น้ำหนึ่งโอแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของคุณแม่น้ำเดือน จะเด่นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็รอมาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าคุณแม่น้ำเดือนนี่จะ เน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะ บนเนาะค่ะมาลุ้นกันว่าคุณแม่จะเน้นตัวไหนให้เนาะค่ะพี่น้องบนนี่2หางเนาะค่ะ บนวิ่ง2กับ7เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่ให้2 7 2 1เนาะค่ะแล้วก็3ตัวก็มี3 2 7เนาะค่ะพี่น้องจะเน้นตัวใดนั่นมาลุ้นกันเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะมาลุ้นกันเลย นี่เนาะค่ะตัวที่คุณแม่เน้นมากที่สุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะและคุณแม่มั่นใจเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะคุณแม่ได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องและมั่นใจคักที่สุดคือตัวนี้เนาะค่ะ ตัวนี้เด้อพี่น้องค่ะไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้งบหน่อยเนาะค่ะก็สำหรับแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ได้แบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะแอดก็ได้เอามาลงด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ได้ ส่งมาแบบด่วนๆเนาะค่ะแล้วก็โทรมานะคะแต่คุณแม่จะให้สัมภาษณ์ งวดต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ ลองแคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะสำหรับแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะก็ได้ ฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยก็ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับ ที่ว่าพี่น้องจะไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดเลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะจวดจาดเลยเนาะ ค่ะ กับแนวทางเนาะค่ะมักกระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเพื่อแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะสำหรับสายด่วนของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะก็ได้แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะแต่คุณแม่ก็บอกว่าสูตรคำนวณสูตรนี้ของคุณแม่ก็เข้าตลอดเลยเนาะค่ะพี่น้องแต่คุณแม่ แบ่งปันแนวทางเป็นงวดนี้งวดแรกเนาะค่ะฝากตอนพี่น้อง FC เป็นงวดนี้งวดแรกเนาะค่ะงวดต่อไปแอดก็จะโทรสัมภาษณ์เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องแนวทางของแม่น้ำเดือนเนาะค่ะงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะงบหน่อยดูด่วนเนาะค่ะและก็ สายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งก็อย่าพลาดเนาะค่ะวิ่งเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะพี่น้องวิ่งบน2กับ7เนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะ2 7 2 1เนาะค่ะ3ตัวคุณแม่ให้มา1หางเนาะค่ะ3 2 7เนาะค่ะ3 2 7เนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะวิ่ง4กับ1เนาะค่ะคุณแม่กระเด็นให้4กับ1เนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะมี41เนาะค่ะ40 30 31เนาะค่ะ ค่ะก็เอาไปแคป หน้าจอไว้แคป หน้าจอไว้แล้วก็พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ้งดีๆก่อนจะลงทุนก็ใช้สติเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เงินทองมันก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้องมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง FC ที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้กดติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ